สุ่มหมัดหนาวฉ่ำจะหมดเท่าไหร่กันนะ
ยังไม่มีอ่ะ โอ้สวยอ่ะเอาไมค์กูอยู่นี่นี่มานะครับอันนี้ก็จะมาสุ่มหมัดนะครับโหเท่อะ กี่โมงโทรทองดูถามด้วยนะจะทำ ดี เอ็ม อะมาครับหมัดใหม่หมัดหนาวฉ่ำฟอสไฟรีวิวตรงๆเลยละกันถ้าแพงกว่า สองพัน เพชรอย่าหาสุ่มจริงๆนะมันควร พันห้าร้อย พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ผมถึงจะอนุโลมโอเคอันแรกมาละ แต่มันใช้โทเค็นน้อยนะครับโอกาสที่จะเปลืองน้อยก็เยอะอยู่ส่วนถ้าใครดวงไม่ดีก็น่าจะเปลืองเยอะนะครับทำบุญเถอะนะทำบุญทำหมดเยอะตู้เนี่ยตู้นี้มันใช้แค่สามไงสามโทเค็นนะครับอันนี้ผมก็มีแล้วครับ โหโคตรเกลือ แต่การันตีแล้ว เฮ้ย อ้าวไม่เกี่ยวกับการันตี เกี่ยวเลยแต่มันไม่มันไม่ตัวเลขมันไม่รัดให้อ่ะโอเคครับ กี่เพชรแล้วอะประมาณพันเพชรนิดๆอะอ่ะให้ยังไม่เกินห้าครั้งยังไงก็ออก อ่ะสองพันเพชรละโอ้โหสองพันเพชรไม่ได้ครับ คนทำตู้มันหลับปะเนี่ยมันลืมเพิ่มเปอร์เซ็นต์ลูกที่เกรดสามหรือเปล่าเนี่ย เอามึงเวิร์บเนี่ย ให้กูทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย มันมันมันต้องไปกดรับตรงไหนหรือเปล่าวะ โอ้โหสามพันเพชรครับ ครับ สามพันเพชรเนี่ยตีเป็นสามพันเพชรครับ กูเพิ่งพูดเลยใครสามพันเพชรเนี่ยคือต้องทำบุญหน่อยนะ ไม่เกี่ยวหรอกตู้แม่งล็อกเว้ย คนดูก็คิดเอาดีๆนะ นี่ขนาดผมเป็นร่อนในผมพูดไม่ชัดอะผมจะปากผมยังต้องตำหนิอะ คนดูคิดดูว่ามันขนาดไหน